الحمد لله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يقول الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اذكروني أذكركم. لا إله إلا الله. Naklah kamu ingat kepada aku, nescaya aku ingat kamu. แสดงว่า ถ้าอัลลอฮ์ ถูกรำลึกเราก็อัลลอฮ์ก็รำลึกต่อเรา คิดถึงเราคิดถึงอัลลอฮ์มันก็ได้ประโยชน์กับเรา เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาapabila dia ingat pada kita, makna kata dia beri pada kita. แต่ถ้าkata inna nasinakum akhirat esok. Sebab kamu tu lupa pada aku. Apabila kamu lupa pada aku, aku lupa padamu. Masya Allah, Allah mulia, Allah tinggi. Walaupun Arhamur Rahimin, tetapi syarat kita kena ingat ke dia. Ingat ke dia มันกระทบdengan syaitan. Syaitan พยายามจะnak kita lupa pada Allah. Syaitan nak kita lupa segala macam kepada Allah. Sebab lupa pada Allah, dia ได้เปรียบ Syaitan ไม่ต้องรำลึกถึงsyaitan. โอ้โห na'udzubillah min syaitan. Syaitan tak kena ingat dia. Lupa Tuhan pakai dia buat dia dah. ลืมอะไรอัลลอฮ์เมื่อไรก็เป็นเหยื่อชัยฏอนทันทีไม่ต้องไปรำลึกถึงชัยฏอน ชัยฏอนมันแค่รอจังหวะเราลืมอัลลอฮ์เท่านั้นเอง แสดงว่าเป็นเหยื่อชัยฏอนไม่ยาก ง่ายมากลืมอัลลอฮ์เมื่อไรก็เป็นเหยื่อชัยฏอนทันที แต่ว่าจะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ค่อนข้าง มีเงื่อนไขพอสมควร วะซกุรูนีอัซกุรกุม อุซกุรูนีอัซกุรกุม แสดงว่าถ้าเรา ไม่ ซิกรุลลอฮ์ เราก็จะถูกลืมจากอัลลอฮ์ตอนนั้นเราเป็นเหยื่อของชัยฏอน วะมันยะชุอันซิกรุรเราะห์มานนุกัยยิดละฮู กะรีนะนะอูซุบิลลาห์ ชัยฏอนนะอูซุบิลลาห์มินัชชัยฏอน แต่นี้kita jaga molek supaya kita tu tahu kata kita ได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไร Dengan syaitan ni ทุกวินาทีเราต้องเป็นศัตรูของมัน ไม่ใช่ทุกวัน ทุกวินาทีเป็นศัตรูของชัยฏอน นะโดยเฉพาะต้องคุมความรำลึก ต่ออัลลอฮ์ของเราให้มันติดถ้าติดตรงนั้นมันก็ชัยฏอนเข้าไม่ได้ ถ้าตรงนั้นเราเอาไม่อยู่ชัยฏอนก็เราก็เป็นเหยื่อชัยฏอนทุกวันทุกวันนะอูซุบิลลาห์ ตอนนี้อัลลอฮ์บอกให้จัดนอนก็รำลึกถึงอัลลอฮ์จัดตื่นรำลึกถึงอัลลอฮ์ ทุกเมื่อทุกเวลาเข้าห้องน้ำออกห้องน้ำ ทุกเวลาต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์ เพราะนี้อัลลอฮ์ให้ละหมาด50เวลาทุก ก่อนเดือนนี้แหละครับ50เวลาให้ละหมาดทำไมครับ เพราะละหมาดคืออยู่กับอัลลอฮ์ มันปลอดจากชัยฏอน แต่ว่าไปขอไปขอมาขอไปก็เหลือ5ก็เป็นความ เบาบางจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราแต่ว่ามันก็โอกาสกับชัยฏอนมากขึ้น โอกาสกับชัยฏอนมากขึ้นเพราะเรา พอออกจากละหมาดมันก็อย่างว่าโลกนี้มันดึงไปทางนี้ดึงทำให้เราถล่มทลายไปหมดเลย นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก Sebab itu kata kita kena beringat benarlah. Padalah hikmat Tuhan nak kita sembahyang 50 kali sehari. แรกๆเดือนนบีมาอิสรา มิราจ Sebab tahu atas semaya ni คุมชัยฏอนอยู่ สำหรับคนละหมาดจริงๆนะคนละหมาดไม่จริงก็มันก็เป็นเหยื่อชัยฏอนเหมือนกันในละหมาดเอาซุบิลลาฮิมินชัยฏอน วันนี้kita nak minta benar-benar. Sebab tu mi azan 5 ครั้ง แรกๆเราก็ อยากจะเปลี่ยน ใช้กระดิ่งก็พอแล้วหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเรารู้ว่าบทบาทของชัยฏอนที่เราสัมผัสไม่ค่อยได้ แค่เป็นเหยื่อลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวอย่างนี้ นะอูซุบิลลาฮิมินชัยฏอนรู้ว่าถ้าจะได้อาซาน50วักตูก็ดี อาซานสอง ครึ่งชั่วโมงอาซานครั้งหนึ่งครึ่งชั่วโมงอาซานครั้งหนึ่งมันจะดีสำหรับเรา อัลลอฮ์ทรงอัรฮัมรอฮิมีนแต่ว่าพอเบารู้สึกว่าอัรฮัมรอฮิมในด้านอื่น มันก็กลายเป็นเหยื่อของชัยฏอนมากขึ้น นัสอัลลอฮ์อัสสลามะวัตตอฟีกวัลลอฮุมุวัฟฟิกวัลฮาดีอิลาซาวิสซะบีลอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์